รอบสุดท้ายวันนี้ด้วยครับ เวลาที่ทุกท่านรอคอยก็เดินทางมาถึงแล้วครับผม นะครับสำหรับเช้านี้เป็นการเดินโชว์ตัวกันก่อนนะครับโชว์ความสวยความหล่อนะความน่ารักของนักแสดงแต่ละเชือกนั่นเอง
เรื่องราวอันยิ่ง
การทรมานคือการรอคอยแต่สุดท้ายก็ต้องพบกับความหวานชื่นอย่างแน่นอน
ของเมือง
นะครับสำหรับนักแสดงแต่ละเชือกครับผมก็มีชื่อมงคลเราเช่นเดียวกันนะครับเชือกแรกที่เดินนำหน้าก็มีชื่อว่านะครับน้องอรไทย
ตำนานช้างไทยที่เราคุ้น
น้องอรไทยในอายุสามขวบ
เคย ดินแดน
เชือกที่สองครับผมน้องน้ำทิพย์
ที่มีแต่ความรัก
อายุสี่ขวบกว่าย่างห้าแล้วเนาะ
จริงใจ
แล้วก็น้อง
นาห่วงแห
ทองแท่งครับผมแล้วก็น้องมูคือ
แม้ใครได้ลองได้สัม
มูคือเสร็จก็น้องน้ำเพชรหนึ่ง
ว่าชาติ
แล้วก็น้องน้ำเพชรสองตบท้ายด้วยนะครับน้องทองคำ
ต้องหลงไหลในความ
ทุกเชือกครับหลังจากเดินโชว์ตัวกันเสร็จแล้วก็หันหน้าไปหาคณะครูอาจารย์แขกผู้มีเกียรติท่านน้องๆนักเรียนทุกคนแล้วก็ทำความเคารพกันด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายครับผม Good afternoon
ไม่อาจจะลืมเรื่องราวความประทับใจใน เมือง
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Elephant Study Center. Welcome to Elephant Show. Welcome all visitors to Elephant Study Center.
สุรินทร์
This is Pastor ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับยินดีต้อนรับนะฮะคณะครูอาจารย์นะครับน้องๆจากวัดสวายน้อยวิทยา
ใครเขา
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสาขาวิชาภาษาจีนคณะมนุษยศาสตร์และก็สังคมศาสตร์ครับผมโรงเรียนบ้านหนองรุงนะฮะศรีสะเกษแล้วก็โรงเรียนบ้านตาใหญ่ตาไทยศรีสะเกษ
ช้างน่า รักตัวใหญ่ใจ
ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับผม
ผู้คนบ้านฉันนั้นมีน้ำใจ
เรามาดูโชว์ชุดต่อไปผมเป็นโชว์แรกนะครับโชว์แรกเนาะ The first show is Elephant Say Hello นะครับโชว์นี้เป็นการทักทายของนักแสดงของเรานะครับทักทายอย่างไร ทักทายแบบไหนนักแสดงพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ Elephant Say Hello ครับ The first show
โอ้ยพี่ เขาปวดท้อง
อ่าเรามาดูครับผมความสามารถของช้างในการทักทาย Say hello จังไหน Say hello แบบไหนอ่ะน้องอรไทยหันหน้ามาตั้งพี่นะครับหันหน้ามา ให้พระอาจารย์เพิ่นเห็นได้ว่าน้องทักทายจังไหนน่ะ ให้พระอาจารย์เพิ่นเห็นแต่ก้นสร้างจังไหนน้องเห็นหน้าสร้างพ่อแม่เออนี่ยกสองขนาดจังสี่ครับพระอาจารย์นี่ครับทักทายครับผม โอ้ อ้าวว่าแม่นนิ่งคือปานหุ่นเนี่ยโอ้ โดนเติบอิหลีครับอรไทยนี่ เมื่อกี้น้องนำทิพย์ขึ้นถังที่โชว์ความหวาดเสียวต่อไปครับนั่งลงพุทธท่างามๆกันหน่อยทุกเชือกเลยอ่ะน้องอรไทยพุทธท่างามๆแน่ ก็ได้คือการค่ะพระอาจารย์นี่เด้อทักทายเพิ่นทักทายจังสี่ครับ เยี่ยม very good เออโอเคโอ้ยน้องทองแท่งมันกวักมากมาเด้อเงินมาเด้อข้ามมาตั้งที โอเคครับปรบมือเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกท่านครับผมช้างทักทายนะครับ say hello นะครับผมประมาณนี้ฮะยกศอกข้างหน้าแล้วก็นั่งลงพุทธางามๆความน่ารักความสามารถของช้างช่วงนี้นะครับคณะครูอาจารย์นะครับหรือจะเป็นน้องๆนักเรียนนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านนะผมอยากจะลงมาทักทายกับช้าง มาให้รางวัลน้ำใจกับนักแสดงนะครับด้วยการ